สนามทั้งสนามในค่ำคืนนั้นเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปในความเงียบอันโกลาหล ไม่มีใครคาดคิดว่าภาพที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาจะเป็นจุดพลิกผันครั้งใหญ่ที่สุดของฟุตบอลซีเกมปีนี้ เมื่อผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งที่ไม่มีใครให้ความสนใจนักกลับกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เส้นทางเข้ารอบของทีมชาติไทยพลิกกลับตาลปัตรแบบช็อกโลก ชั่ววินาทีที่สกอร์ขึ้นบนหน้าจอขนาดยักษ์ ประตูที่มาเลเซียยิงใส่เหงียนจนแฟนบอลเวียดนามหน้าถอดสีทำให้แฟนบอลไทยที่กำลังสงสัยว่าโอกาสเข้ารอบจะยังเหลือหรือไม่กลับกระโดดลุกขึ้นยืนเหมือนโดนไฟช็อต ทุกคนเริ่มตะโกนก้องสนั่นเหมือนสนามทั้งสนามกำลังสั่นสะเทือนด้วยความหวังที่ฟื้นขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เกมที่หลายคนคิดว่าจะเป็นงานหนักของไทย กลับกลายเป็นเกมที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้บทวิเคราะห์หลายสำนักต่างลงความเห็นตรงกันว่าไทยต้องลุ้นเหนื่อย ต้องเดาต้องภาวนาต้องจ้องผลการแข่งขันจากอีกสนามหนึ่งเหมือนเกาะไว้กับเชือกเส้นบางเฉียบ แต่เรื่องเหล่านั้นกลับถูกฉีกทิ้งกลางอากาศเหมือนกระดาษที่ถูกลมพายุพัดไปไกล เมื่อรูปเกมที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามกับความคาดหมายทุกอย่างอย่างสิ้นเชิง ไทยเล่นด้วยความมั่นใจมีการต่อบอลเฉียบคมโจมตีดุดันและที่สำคัญที่สุดคือไม่เสียสมาธิแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว นักเตะไทยเหมือนรู้ว่าชะตาทั้งหมดของทีมกำลังขึ้นกับนาทีตรงหน้า และสิ่งนั้นทำให้ทุกคนวิ่งไล่กวด ไล่บี้ไล่ตัดบอลราวกับว่าพื้นสนามมีไฟลุกอยู่ใต้เท้า แต่ความมันยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เมื่อในอีกสนามหนึ่งเหงียนที่เคยลั่นว่าพวกเขาคือทีมที่พร้อมจะเข้ารอบแบบไม่ต้องลุ้นผลใคร กลับถูกมาเลเซียเล่นงานจนตั้งตัวไม่ติด ประตูแรกทำให้เวียดนามเริ่มร้อนใจ ประตูที่ 2ทำให้แฟนบอลเวียดนามเริ่มโกรธ ประตูที่ 3ทำให้ทั้งโค้ชและนักเตะเริ่มมองหน้ากันอย่างหาคนรับผิด ประตูที่ 4ทำให้โลกทั้งใบของพวกเขาเหมือนถล่มลงตรงหน้า และเมื่อเสียงเฮของแฟนบอลมาเลเซียดังขึ้นอีกครั้งจากลูกที่ 5 เหงียนทั้งทีมแทบยืนไม่ไหวพาพนักเตะเวียดนามบางคนยืนกุมหน้า เดินก้มหัวน้ำตาคลออยู่ข้างสนามมันสะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การแพ้ แต่มันคือการล่มสลายของความมั่นใจของทีมที่คิดว่าตนเองอยู่เหนือทุกคน ในขณะเดียวกันนักเตะไทยในสนามเมื่อได้ข่าวผลอีกคู่ก็เหมือนถูกเติมพลังมากขึ้นเป็น2เท่า เด็กๆบางคนยิ้มออกบางคนตะโกนให้เพื่อนเล่นต่อแบบไม่หยุด ไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสแม้แต่จะหายใจ ไทยเดินหน้าไล่กดดันอย่างไร้ความเกรงใจ เหมือนต้องการจบทุกอย่างให้เร็วที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีความผิดพลาดใดจะเกิดขึ้นในวินาทีสุดท้ายอีกต่อไป เสียงกองเชียร์ไทยที่ทั้งโดดทั้งตะโกนทั้งเขย่าอัฒจันทร์นั้นดังไปทั่วจนแฟนบอลประเทศอื่นที่ยืนอยู่ข้างๆยังต้องหันมามองด้วยความตกใจเพราะพวกเขาก็รู้ว่านี่คือจุดที่เกมพลิกโดยสมบูรณ์แบบ แอลมันกำลังกลายเป็นค่ำคืนที่แฟนบอลไทยจะจดจำไปอีกนานแสนนาน เมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาส่งสัญญาณ ไทยเข้ารอบด้วยความเร็วที่ไม่มีใครทันตั้งตัว ทุกคนต่างพากันวิ่งเข้าไปสวมกอดกันกลางสนาม โค้ชถึงกับชูมือขึ้นฟ้าราวกับขอบคุณโชคชะตาที่พลิกเกมให้หักมุมในแบบที่แม้แต่ภาพยนตร์ยังเขียนบทได้ไม่ถึงครึ่ง และนี่เองคือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เพราะการเข้ารอบแบบนี้ทำให้เส้นทางสู่แชมป์ของไทยเปิดกว้างในระดับที่ทำให้ชาวต่างชาติยังต้องหันมามองด้วยความกังวล หลายฝ่ายเริ่มวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลขององค์การที่ไทยกลับมามีจังหวะบอลที่มั่นใจขึ้น ระบบทีมเริ่มลงตัวนักเตะเริ่มเล่นกันเป็นกลุ่มมากขึ้น และที่สำคัญคือแรงกดดันที่เคยถาโถมใส่ไทยกลับถูกเปลี่ยนให้ไปตกใส่เวียดนามและชาติอื่นแทน เหมือนทุกอย่างกำลังตั้งฉากให้ไทยเดินไปสู่ความฝันได้ง่ายกว่าเดิม แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามไม่มีใครกล้าพูดฟันธงอย่างเต็มปาก เพราะเส้นทางที่จะเจอในรอบถัดไปยังเต็มไปด้วยทีมที่แข็งแกร่งและพร้อมจะสกัดจังหวะการขึ้นสู่บัลลังก์ของไทยทุกเมื่อ แต่ที่ทำให้เรื่องยิ่งดราม่าคือท่าทีของเวียดนามหลังเกมจบ ผู้สื่อข่าวที่ยืนรายล้อมถามคำถามอย่างหนักว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทีมที่เคยยืนเหนือไทยในหลายปีที่ผ่านมา กลับกลายเป็นทีมที่โดนถล่มจนแฟนบอลตัวเองยังรับไม่ได้ โค้ชเวียดนามเองดูสับสนจนตอบไม่เป็นคำ บางช่วงถึงกับนิ่งไปเหมือนคิดอะไรไม่ออก เหมือนพยายามหาคำที่จะอธิบายความล้มเหลว แต่ก็ไม่มีคำไหนพอเหมาะพอเจาะแม้แต่คำเดียว แฟนบอลเวียดนามในโซเชียลเริ่มด่ากันเอง บางคนโทษนักเตะบางคนโทษโค้ชบางคนโทษสหพันธ์บางคนถึงขั้นบอกว่า ทีมนี้ไม่คู่ควรกับคำว่ามหาอำนาจอาเซียนอีกต่อไป ความกดดันสะสมหนักจนเหมือนเวียดนามทั้งประเทศถูกปิดไฟในหัวใจไปชั่วขณะ ขณะที่ไทยกลับมีแต่แสงสว่างและเสียงเฮเต็มหน้าไทม์ไลน์ นักวิเคราะห์ไทยหลายคนเริ่มคาดการณ์ว่า หากไทยรักษาฟอร์มนี้ได้เส้นทางแชมป์จะไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อมเหมือนหลายปีที่ผ่านมา อัตราความหวังของแฟนบอลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นกระแสใหญ่ กองเชียร์ต่างพากันแชร์คลิปไฮไลท์และจังหวะเด็ดต่างๆจนยอดวิวพุ่งสูงราวกับเป็นวิดีโอระดับล้านวิวภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในห้องแต่งตัวหลังเกมนักเตะไทยบางคนถึงกับหัวเราะออกมาแบบไม่อยากเชื่อ เพราะภาพที่คิดว่าจะตึงเครียดกลับกลายเป็นห้องที่เต็มไปด้วยความสุข บางคนเริ่มพูดถึงคู่แข่งในรอบต่อไป บางคนพูดว่าถ้าเข้าชิงจริงๆจะขอสู้สุดชีวิตบางคนสาบานว่าถ้าได้แชมป์จะทำอะไรบางอย่างบ้าบ้าที่แฟนบอลต้องจำไปตลอดชีวิตนักเตะรุ่นพี่ปลอบรุ่นน้องที่ร้องไห้ด้วยความดีใจ ส่วนทีมสตาฟยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มที่บอกทุกอย่างโดยไม่ต้องมีคำพูดใดเสริม เพราะทุกคนรู้ดีว่าเส้นทางที่อยู่ข้างหน้าต่อจากนี้คือเส้นทางที่ต้องใช้ทั้งใจ ความเชื่อและความอดทนอย่างมหาศาล คำถามเริ่มถูกโยนไปว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นผู้ขวางไทยในเส้นทางสู่บัลลังก์หากเวียดนามหลุดฟอร์มจนแทบยืนไม่ไหว มาเลเซียกำลังกลับมาคึกสุดขีดอินโดนีเซียมีเกมรับที่เหนียวแน่น สิงคโปร์เองก็มีทีเด็ดในเกมสวนกลับ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ไทยต้องเตรียมแผนหลายแบบตั้งแต่ตอนนี้ เพราะไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครแต่ตอนนี้ทุกชาติเริ่มรู้แล้วว่าไทยกำลังโคตรมั่นใจ และไม่มีใครอยากเจอไทยในรอบน็อกเอาท์แม้แต่นิดเดียว โมงยามแห่งความพลิกผันนี้ทำให้บรรยากาศทั้งประเทศเหมือนลอยขึ้นสู่ฟ้า แฟนบอลไทยแชร์ภาพ เข้ารอบเร็วที่สุดในกลุ่ม กันอย่างคึกคักเสียงเฮดังไปถึงหน้าบ้านร้านค้าต่างๆ คลิปตอนยิงประตูถูกแชร์วนซ้ำจนเต็มโซเชียล ชื่อตัวนักเตะไทยเริ่มติดเทรนด์แฮชแท็กต่างๆพุ่งขึ้นอันดับต้นๆแบบที่สื่อบางสำนักยังตามไม่ทัน และทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของทีมกลายเป็นทีมที่แฟนบอลทั้งประเทศกลับมาเชื่ออีกครั้งว่าพวกเขาไปได้ไกลลกว่าที่คิด สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือกระแสคำถามใหญ่ที่สุดว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเวียดนามกันแน่ ทำไมมาเลเซียถึงแซงแบบขาดลอยขนาดนั้น นักวิเคราะห์ต่างประเทศเริ่มเขียนบทความเจาะลึกถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น จุดที่ระบบการเล่นของเวียดนามเริ่มเผยจุดอ่อน และการตัดสินใจที่ผิดพลาดในจังหวะสำคัญหลายครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เวียดนามที่เคยเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง กลายเป็นทีมที่ต้องลุ้นหนักเพื่อเข้ารอบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหลายปี และเมื่อเสียงสุดท้ายของวันนั้นหมดลง เหตุการณ์ทั้งหมดก็สรุปชัดเจนว่า นี่คือค่ำคืนที่ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องจารึกไว้ ไทยพลิกเกมเข้ารอบแบบเร็วที่สุดชนิดไม่มีใครทันตั้งตัว เวียดนามถูกมาเลเซียแซงหน้าจนแฟนบอลช็อก และเส้นทางสู่แชมป์ของไทยเปิดกว้างแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ตอนนี้และสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือคำถามว่า ไทยจะเดินไปถึงจุดสูงสุดได้หรือไม่ หรือจะมีอีกสักคืนหนึ่งที่เกมมาจากกลับตาลปัตรอีกครั้งในแบบที่ไม่มีใครคาดเดาได้เหมือนค่ำคืนนี้